คันนี้เป็นรถของพี่แม็ก ที่รถสไลด์ได้รับหน้าที่มาอัปเดตช่วงล่างใหม่เดิมทีเป็นช่วงล่าง ช่วงล่างเดิมทีเป็นแหนบ มีความสูงที่สูง แล้วแต่ในยุคในยุคในยุคใหม่ๆคนก็เริ่มเอารถจากสูงลงมาเตี้ยเพื่อให้มีสมรรถนะในการปีนป่ายและลุยดีขึ้น ก็เลยได้หน้าที่มารับมาทำช่วงล่างใหม่ไล่ช่วงล่างใหม่ ช่วงล่างก็เดิมก็เป็น วี เอ็กซ์ แปดสิบ diff lock อยู่แล้วแต่มาใส่เป็น คอยสปริงแล้วข้างหลังก็จัดแหนบใหม่ ให้เตี้ยลงแล้วก็ใช้สปริงเป็นของ ไอบัก แล้วก็ คันนี้จะพิเศษหน่อยก็คือ โช้คเป็นของ Hotbits อ่า แล้วก็ ต่างๆก็จะเป็นโช้คหน้าโช้คหลังก็จะเป็น Hotbits การสะบัดจะเป็น Hotbits เครื่องยนต์เดิมเครื่องยนต์เดิมเขาก็ยังเป็นคงเดิมมาจากเจ้าของ เจ้าของอยู่ก็น่าจะถูกอัปเกรดด้วยโดย กล่องใหม่แล้วก็ท่อไอเสียที่เป็นวัยรุ่น <laughs> จ๋าเลย แล้วก็ย้ายหม้อน้ำไปหลัง แล้วก็วางอินเตอร์ที่ติดอยู่กับตัวเครื่องไม่ได้ติดกับ body อินเตอร์ติดกับตัวเครื่อง แล้วก็ใส่ winch หน้าแปดสองเจ็ดสี่แล้วก็ช่วงล่างทุกชิ้นที่เห็นอยู่ก็คือได้บิวแล้วก็ทำเก็บทำความสะอาดล้างใหม่หมดเลย เป็นรถแบบป้ายแดงเฟืองท้ายก็ยังคงเดิมเป็น สิบ สี่ หนึ่ง ใช่ครับเพราะว่าเวลาเราลุยป่าเราก็หลังถนนเราก็จะประมาณนี้พอลุยป่าเราก็จะเป็นสโลว์ คันนี้ก็เอาไว้เที่ยว เอาไว้เที่ยวกับเพื่อนๆในกลุ่มก็คือ เอาไปเที่ยวแต่ต้องการ คือด้วยว่าที่บ้านก็อยู่กรุงเทพ อยากจะเข้าห้างได้เกือบจะเข้าห้างได้จอดในที่อะไรพวกนี้ได้ครับ ก็เลยเอารถมาเพื่อจะมาเอามาทำเป็นรถเที่ยวป่าแล้วก็เอาไปแคมปิ้งทำเครื่องมาแล้วแต่ไม่ได้ทำแบบเต็มจนแบบ สุดนะครับคือหลังถนนนี่ก็คือได้ได้หมดความเร็วหลังถนนในป่าความร้อนอะไรพวกนี้ก็คุมอยู่ โปรเจกต์นี้เสร็จก็อยู่จะประมาณไม่กะไม่ไม่ไม่เกินกลางเดือนหน้าครับ ได้ออกมาวิ่งแล้วได้เห็นแล้ว Budget คันนี้อยู่ที่แสนเจ็ดครับวางคานหน้าใหม่โช้คใหม่สปริงใหม่เป็นของผมสโป๊กสปริงช่วงล่างใหม่หมดเลยก็คือของเหลวลูกปืนล้อทุกอย่างใหม่ แล้วก็หม้อน้ำหม้อน้ำหลัง roll bar หลัง แผงแอร์อินเตอร์ใหม่ winch หน้ากันชนหน้า winch แปดสอง winch winch เป็นเจ้าของของเขา แต่เพียงแค่ว่าสร้าง winch สร้างจุดยึดใหม่แล้วก็บันไดข้างล็อก แล้วก็รับประกันต่อไปอีกหกเดือน รับประกันรั่ว เอียงบิดอย่างเงี้ยครับแต่เฟืองแตกเฟืองขาดอะไรไม่ไม่ไม่นั่นจริงๆแล้วรถจะก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่ารถเสร็จนานเสร็จแน่นอนแต่เพียงแค่ว่าจะถูกออกปล่อยออกไปตอนไหนก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราว่ามันผ่านแล้วเราถึงจะปล่อยให้